สวัสดีครับ ผมลอยชุนพงษ์ทอง อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ตอนที่สอง โดยอาจารย์กัง อภิวัฒน์ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram แม้แต่ TikTok ในช่องของอาจารย์กังเอาไว้ใน description ถ้าคุณสนใจก็ติดตามเรื่องของ intermittent fasting และแนวทางเทคนิคของอาจารย์กังได้ อาจารย์กังอภิวัฒน์ก็เป็นวิศวกรที่รอดตายจากการเป็นโรคหัวใจมาแล้ว ทำให้สนใจเรื่องของสุขภาพและนำมาสู่การกินวันละสองมื้อ แบบที่เรียกว่า intermittent fasting หรือคนไทยนิยมเรียกย่อๆว่า ไอ เอฟ ขณะที่ของผมนั้นอยากจะให้คุณไปไกลกว่า ไอ เอฟ ก็คืออยากจะให้กินวันละหนึ่งมื้อ และไกลไปกว่านั้นก็คืออยากจะให้กินข้ามวัน ทุกๆหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก็แล้วแต่ และไกลที่สุดก็คืออดมันหลายๆวันเลย กินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว แต่ว่าเอาละในบทสัมภาษณ์นี้เราจะพูดถึงเรื่องของอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่แท้จริง อาหารบางอย่างที่เราเข้าใจว่าดีนั้นมันกลับไม่ดี ถ้ายังไม่ได้ชมตอนแรกผมแนะนำว่าคุณต้องชมตอนแรกซะก่อน มิฉะนั้นแล้วมาดูตอนที่สองมันจะไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนที่สองนั้นจะเกี่ยวกับอาหารที่ผมกินเป็นประจำทุกวันมีอะไรบ้าง อาหารที่ผมแนะนำให้กิน และอย่างที่บอกไม่ว่าผมจะแนะนำอะไรเนี่ย ผมทดลองกับตัวเองมาแล้ว หลายคนก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอล และผมเป็นคนหนึ่งที่มีคอเลสเตอรอลสูง แอล ดี แอล สูง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เอาไว้ผมจะทำคลิปเรื่องคอเลสเตอรอล ความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ทันสมัยใหม่ล่าสุดออกมา ว่าปัจจุบันแพทย์ระดับแนวหน้าระดับนักวิจัยนั้นเขามองคอเลสเตอรอลอย่างไร ค่าค่าไหนที่เขากลัว และค่าไหนที่เขาไม่กลัวอีกต่อไป รวมถึงคนที่เป็นโรคกระเพาะ มันมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วทำไมคนกินมื้อเดียวถึงไม่เป็นโรคกระเพาะกัน เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมตอนที่สองกันได้เลย คนส่วนมากเข้าใจผิดว่าสมองเนี่ยใช้พลังงานน้อย ต่อหน่วยน้ำหนักที่เท่ากัน สมองใช้พลังงานมากกว่าเซลล์อื่นของร่างกาย ยี่สิบ เท่า
ยี่สิบเท่า คือปอนด์ต่อปอนด์เซลล์ต่อเซลล์
คือหนึ่งกรัมเท่ากันนะเอาเอาสมองหนึ่งกรัมเนี่ยนะกับคือเซลล์ในร่างกายโดยเฉลี่ยหนึ่งกรัมเนี่ยสมองใช้มากกว่า
ส่วนไหนก็ได้
ยี่สิบ เท่า
โอ้โห
ใช้พลังงานมากกว่า ยี่สิบ เท่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สมองเนี่ยเขาใช้พลังงานด้วย
อ่ะ อ่ะ เยอะเลยนะนั่น
ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงฮะแล้วมันเกี่ยวกับ fasting หรือว่า ไอ เอฟ มันช่วยอะไรยังไงผมได้ยินมาว่าจริงๆสมองเราเนี่ยนอกจากใช้กลูโคสแล้วเนี่ยที่ศึกษามานะก็คือสามารถใช้คีโตนด้วยคือถ้าร่างเราเข้า
ครับ
ketosis แล้วเนี่ยสมองเราอ่ะชอบอ่าคีโตนมากกว่ากลูโคสด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับอันอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดกินอาหารเข้าไปไม่พอนึกออกไหมถ้ากินวันเว้นวันเนี่ย
อ่า อ่า อ่ากินกินน้อยด้วย
เออมันไม่พอ
ฮะฮะอ่ามันไม่น่าจะพอคือทำยาวๆต่อเนื่องเนี่ยอย่างเงี้ยทำ เอ ดี เอฟ เนี่ยยาวๆต่อเนื่องเนี่ยมันไม่น่าจะพอคืออย่างน้อยก็สำหรับอาจารย์ลอยนี่แหละพอได้ทดลองกับตัวเอง
ไม่น่าจะพอ เออสำหรับผมนี่ไม่พอ
นะ เออผมผมทราบว่าอาจารย์ลอยนี่จะลองทดสอบตัวเองตลอดเลย
<laughs> ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแนวทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมว่าถูกต้องแล้วที่ว่าคือโยคีสามพันปีที่แล้วเขาก็ทดลองเหล่านี้นะแล้วเขาก็สรุปออกมาว่าคนเนี่ยมันจะต้องกินอย่างน้อยวันละมื้อ
อื
และกินวันละมื้อเนี่ยมันกำลังดี
ม ครับ
แล้วก็พระเจ้าก็บัญญัติเอาไว้ด้วยว่าควรจะกินวันละมื้อนะภิกษุของท่านเนี่ยกินวันละมื้อแต่ทีนี้ตอนหลังมีการเลี่ยงบาลีกัน
ครับ
เลี่ยงบาลีว่าคำว่าหนึ่งมื้อเนี่ยก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง
เออ
เออก็คือเอาเข้าจริงๆพูดตามตรงก็คือแบ่งเป็นกินสองมื้อ
หรือจริงๆเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยจะกินกี่ครั้งก็ได้จะจะจะฉันกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องก็คือภิกษุจะกินกี่ครั้งก็ได้เออแล้วก็แล้วเขาก็มาเรียกตรงนี้ว่าหนึ่งมื้ออ่าจริงๆแล้วมันไม่ถูก
อ่าอันนี้คือที่ที่ปฏิบัติกันอยู่ปัจจุบัน อ่า
หนึ่งมื้อของพระเจ้าก็คือจริงๆแล้วหนึ่งมื้อจริงๆจะกินตอนไหนก็ได้ จะว่าไปจะกินตอนบ่ายก็ได้นะก็คือขอให้ไม่กินยามวิกาล
อ๋อ อ๋อ
ขอให้ไม่กินตอนกลางคืนเท่านั้นเอง
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเขาจะใช้คำว่าในหนึ่งอาสนะ ก็คือถ้าเป็นฝรั่งก็คือเป็น one sitting นั่นเองคือนั่งครั้งเดียวนั่งกินครั้งเดียวไอ้อันนี้ชุดใช่ใช่ไหมฮะอาจารย์ลอยคือก็คือเป็น one sitting อ่ะก็คือหนึ่งอาสนะ
ครับ ใช่นั่งกินครั้งเดียว ใช่ครับ ครับ
เออแล้วก็เลย
แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ทางสันติอโศกก็กินกันแบบนั้นผมว่าเขาตีความพระไตรปิฎกได้ถูกก็คือกินครั้งเดียวนั่นแหละ
อืม อืม
หรือผู้ที่เป็นพระป่าก็กินครั้งเดียว
อ่า
คือนั่งกินให้จบครั้งเดียววันหนึ่งกินแค่ครั้งเดียวไม่ใช่ว่าโอวัลตินตอนบ่ายอะไรอย่างนี้นะอันนั้นมันมัน
เออที่เขาเรียกว่าน้ำปานะป่ะอาจารย์แต่ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะ
คือคืออย่างนี้น้ำปานะในในสมัยก่อนมันไม่มีน้ำตาล
อ่า
น้ำปานะสมัยก่อนมันไม่มีใส่น้ำตาลทรายลงไป
ซึ่งจะไม่กระตุ้นอินซูลินเท่าไหร่
ถูกต้อง
อ่า
เอ่อสมัยนี้น้ำปานะมันเป็นคล้ายๆเฮลซ์บลูบอยอ่ะ
โหสุขภาพก็เลยยิ่งแย่เลยนะนั่นน่ะ
แล้ว ใช่ครับแล้วก็ภิกษุกลายเป็นว่าเป็นอาชีพที่เป็นโรคเบาหวานมากที่สุด ว่ากินน้ำหวานตอนบ่าย
เนี่ยผมจะโดนคำถามเยอะมากอาจารย์ว่าเอ้าแล้วทำไมอย่างพระสงฆ์ก็เท่ากับทำ ไอ เอฟ สี่แล้วทำไมพระสงฆ์เนี่ยอ้วนหรือว่าทำไมพระสงฆ์ยังเป็นเบาหวานกันเยอะแยะเลยก็ต้องมานั่งตามตอบเรื่องพวกเนี้ยฮะอาจารย์
ครับ อยากจะบอกว่าคำว่าพระสงฆ์เป็นคำพูดที่ไม่ถูกนะ เพราะว่าถ้าพูดว่าพระสงฆ์เนี่ยหมายถึงทั้งคณะหมู่สงฆ์ต้องใช้คำว่าภิกษุ
ภิกษุ
พระภิกษุ
ครับ
ก็คือภิกษุเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะ เพราะว่าไม่ได้ฉันหลังเที่ยง แต่ว่าไปกินน้ำหวาน และไอ้น้ำหวานเนี่ยมันก็เป็นตัวกระตุ้นอินซูลินกระตุ้นกันทั้งวัน
<laughs>
พออินซูลินมันออกมาเยอะประสิทธิภาพมันก็ต่ำ มันก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ มันก็กลายเป็นเบาหวานประเภทที่สอง
อืม
เอ่อ ซึ่งคนไทยเป็นเยอะมากๆ
อืม ใช่ใช่ตอนนี้เป็นโรคยอดนิยมเลยครับอาจารย์ อ่ะแล้วตอนนี้ผมถามอาจารย์ต่อแล้วช่วงฟีดอะ
เอ่อ
diet อะหรือโภชนาการที่อาจารย์เลือกกินเนี่ยอ่า diet อาจารย์ diet หรือว่าโภชนาการแบบไหนครับ
เขาเรียกว่า low carb
อ่าอาจารย์กิน low carb เหมือนกัน
นะเป็นคาร์โบไฮเดรตต่ำ อ่าอย่างเช่น
อ่าครับ
ถ้าผมกินข้าวสวยเนี่ย ผมจะกินน้อยมากๆเลย อย่างเก่งผมกินสองช้อน
อืม
นี่คืออย่างเก่งนะ ก็คือหมายถึงต่อวันนะ
น้อยมาก อ่า
ต่อวันกินสองช้อนโต๊ะเนี่ยถือว่าน้อย
ฮะ โอ้น้อยมากน้อยมาก
น้อยมาก เอ่อ เพราะว่าคนไทยนี่ข้าวสวยนี่คือต่อมื้อนี่ก็ต้องห้าช้อนโต๊ะละขั้นต่ำ
<laughs> เป็นนับหน่วยเป็นทัพพีอาจารย์
มื้อหนึ่งก็ต้องหนึ่งทัพพีเป็นขั้นต่ำใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่ ใช่ต้องมีสองนะ
ของผมกินนิดเดียวเท่านั้นเอง
คงไม่ต่ำหนึ่งทัพพีหรอก
แล้วก็ผมกินข้าวกล้อง ก็คือไอ้ที่ผมยังกินข้าวเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเคลือบวิตามิน บี อ่ะ ที่มันเคลือบอยู่รอบข้าวกล้องเนี่ย ไอ้ตัวนี้น่ะมีประโยชน์ แล้วผมเชื่อว่าความหลากหลายของสารอาหารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
จะว่าไปตัวที่ผมกินเยอะก็คือโอ๊ต
ครับ
ข้าวโอ๊ต
โอ๊ตมีลอ่าข้าวโอ๊ต
นะคือข้าวโอ๊ตมันก็เป็นคาร์โบไฮเดรต แต่ว่ามันมีโอเมก้าทรีสูงมาก แล้วมันมีไฟเบอร์สูงมาก
อืม
คือถ้าเทียบสัดส่วนแล้วมีไฟเบอร์สูงกว่าข้าวสวยข้าวเหนียวอะไรเยอะ
อาจารย์เอามาทำยังไงฮะเอาข้าว
เพียงแต่มันอาจจะกินยากนิดนึง
เอาข้าวโอ๊ตมาปรุงยังไงฮะ
เออ อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ก็คือผมจะใส่ผลไม้แห้ง
อ่า
พวกองุ่นแห้งอ่ะ เอ่อ ที่ว่าเรซิน แล้วก็เมล็ดทานตะวัน เมล็ด
ลูกเกดหรือเปล่า raisin คือลูกเกด
ฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง ก็หลักๆก็คือธัญพืช นะที่ผสมลงไป
อืม ข้าวโอ๊ตนี่ไม่เอาไปต้มไม่เอาไปอะไรก่อนเลยใช่ไหมฮะก็คือข้าวโอ๊ตเทจากถุงเทจากกล่องเลย
อ๋อมันเป็นข้าวโอ๊ตแบบสำเร็จรูปอะ ข้าวโอ๊ตที่ว่าเติมน้ำร้อนลงไปอะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักหนึ่งนาทีก็กินได้เลยอะ
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็เอาธัญพืชเอาพวกเบอร์รี่พวกอะไรเนี่ยใส่เข้าไป
ใช่เบอร์รี่ ถูกต้อง เอาเบอร์รี่ใส่เข้าไป
อ๋อ
เอ่อ ธัญพืชใส่เข้าไป แล้วก็เมล็ดกัญชง
มีเมล็ดกัญชงด้วย
ใช่ แล้วก็มีเขาเรียกว่านมมะพร้าว
อ่า
พอใส่เข้าไปแล้วมันจะคล้ายๆน้ำกะทิ
เออเขาเรียก coconut milk หรือเปล่าอาจารย์
คือ เขาเรียกว่า coconut flour
อ๋อโอเคโอเคแต่เป็นของเหลว
เอ่อคือผง coconut พูดง่ายๆมันก็คือเป็นเนื้อมะพร้าวนี่แหละที่เอาไปทำให้มันป่นเป็นเป็นผง
ผง
เหมือนกับเป็นแป้งอ่ะ เออผมก็ใส่อันนี้เข้าไปด้วย
อ๋อ อ่าโอเค
เอ่อบางบางบางวันผมอาจจะใช้นมวัวแทนนะแทนน้ำร้อนบางวันผมอาจจะใช้ผงพวกนี้
อ่า
นะผมสลับกันเพราะว่าผมเชื่อว่าไอ้นมวัวนี่ก็เป็นประเด็นนะคนที่ย่อยนมวัวไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือเขาไม่มีเอนไซม์ตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อืม
นมวัวอาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแต่สำหรับผมอะ
อ่า
ของผมมันย่อยได้ก็คือผมโชคดี
อ่า
พอโชคดีแล้วเนี่ยมันผมกินแล้วไม่ไม่ไม่มีปัญหาแล้วมันก็ย่อยแล้วก็มันก็เป็นประโยชน์แคลเซียมก็ได้ใช้
อ่าก็คือไม่แพ้แลคโตสคือมีเรามีเรามีน้ำย่อยตัวแลคเตสอยู่นะฮะ
ครับ นะ อย่างไรก็ตามต้องต้องระวังว่าไอ้นมวัวมันมีน้ำตาลอยู่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะจะกินมากไม่ได้
ใช่ใช่ก็คือแลคโตสนั่นเอง ฮะ อืมครับนี่คือ one meal a day ของอาจารย์ลอยเนี่ยก็คือมีข้าวโอ๊ตกินโอ๊ต
คือ one meal a day เนี่ยมีทั้งหมดสองคอร์ส
อ๋อครับครับอ่า
อ่า ที่พูดมาอันแรกเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสามของคอร์สแรก
อ่า โอเค อ่าหนึ่ง bowl
อ่าแล้วคอร์สอ่าคอร์ส
โอ๊ต oatmeal นี่คือหนึ่ง
อ่าคอร์สแรกนี่ก็คือ bowl เนี้ยนะที่ว่าเติมน้ำร้อนหรือว่าเติมน้ำนมร้อนเนี่ยและอันที่สองก็คือแอปเปิลหรือผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดน่ะส่วนมากจะเป็นแอปเปิลนะแอปเปิลเนี่ยผมกินทั้งเปลือก
อ่า อ่า แอปเปิล อ่ากัดเลย
ก็คือเปลือกของแอปเปิลเนี่ยใน
ปอกเลย
North America มันกินได้เพราะว่ามันไม่มีการเคลือบไม่มีแว็กซ์
อืม
ล้างเสร็จก็กินคือกินทั้งเปลือกเลย
อืม
นะเปลือกนี่คือส่วนผสมที่สุดยอดของแอปเปิลเป็นส่วนที่ดีที่สุด
เนาะน่าเสียดายจังอืม
นะควรจะกินเปลือก แล้วก็อันที่สามก็คือโยเกิร์ต
อืม
ไอโยเกิร์ตนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันในเมืองไทยเพราะว่าโยเกิร์ตเมืองไทยกับโยเกิร์ตไอ้ที่นี่มันไม่เหมือนกันไอโยเกิร์ตที่ผมกินเนี่ยมันก็เป็นพวกพวกกรีกพวกโยเกิร์ตแท้โยเกิร์ตที่ว่าไขมันมาล้วนๆเนี่ย
อ่าไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจ อืม อืม
นะผมไม่เคยเลี่ยงไขมันเลยนะ
อืม
คือเอาไขมันหมดเลยแต่ไอ้ที่เลี่ยงก็คือไอ้พวกน้ำตาลเนี่ยไม่ว่าน้ำตาลเทียมหรือน้ำตาลจริงเนี่ยผมไม่เอาทั้งนั้น
ครับ
คือเอาโยเกิร์ตที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
อ่าอ่า
นั่นน่ะคือของดี
ที่ไม่ค่อยถูกลิ้นคนไทยเท่าไหร่
ครับ ก็คือไอ้ที่ไม่ถูกลิ้นเนี่ยมันคือของดี นะไอ้ที่ถูกลิ้นเนี่ยมันเป็นเพราะมันใส่น้ำตาลเข้าไป อ่าและส่วนนี้ผมก็จะใส่ไอ้พวกถั่วแล้วก็งาดำ
<laughs> อ่า
เอ๊ะ เมล็ดงาดำก็มีประเด็นเหมือนกันนะบางคนเนี่ยจะต้องไปเอาสารสกัดจากงาดำ
อ่าครับ
คำถามก็คือเอ้ยแล้วทำไมคุณไม่กินงาดำซะเลย
อืม
ใช่ไหมก็กินมันทั้งงาดำนั่นแหละคือกินมันหมดอ่ะไม่ต้องไปสกัดสารออกมาแล้วคือกินหมด
ฮะฮะ อาจารย์ลอยก็คือในหนึ่งมื้อเนี่ย one sitting เนี่ยอ่าก็คือมีโอ๊ตข้าวโอ๊ตเนี่ยแล้วก็ใส่ธัญพืชใส่พวกเบอร์รี่อะไรเนี่ยนะครับอาจจะเป็นนมร้อนหรือน้ำร้อนหรือว่าแล้วก็ใส่ผง
ครับ
coconut milk อะไรตรงเนี้ยหนึ่งชาม
ครับ
อ่ะถ้าเปรียบแบบเมืองไทยนี่ตีประมาณว่าหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวได้ไหมฮะชามขนาดนั้นเปล่าเอ่ยข้าวไม่เป็นไรฮะ
ใช่ครับ เอ่อเล็กกว่าชามก๋วยเตี๋ยวครับเล็กกว่า
อ่าเล็กกว่าชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผลไม้ตีซะว่าถ้าเป็นแอปเปิลก็คือแอปเปิลหนึ่งลูก
ใช่ครับ
อ่าหรือถ้าเป็นอย่างอื่น
ไอ้ไอ้ชามที่ว่านั้นน้ำหนักแห้ง เคยชั่งเอาไว้ที่ร้อยยี่สิบกรัม
อ๋อ ที่ที่ข้าวโอ๊ตใส่เข้าไปเนาะแล้วก็มีผลไม้อย่างเช่นมีแอปเปิลหนึ่งลูกหรือว่าอาจจะเป็นกล้วยหอมหนึ่งลูก
อ่าแอปเปิลหนึ่งลูกแอปเปิลหนึ่งลูกถ้าเปลือกส่วนที่กินไม่ได้ออกเนี่ยนะเอาส่วนที่กินได้เนี่ยประมาณร้อยเจ็ดสิบกรัมแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำหนักแห้งนะก็คือไอ้แอปเปิลส่วนมากมันเป็นน้ำทั้งนั้น
อ่าอ่าทั้งลูกผลสด อ่าผลสดฮะ
อ่า
ฮะอ๋อโอเค
แล้วก็ส่วนโยเกิร์ตโยเกิร์ตประมาณร้อยเจ็ดสิบกรัมได้
อ่า ใส่ grain ใส่งาดำฮะ
ก็คือหนึ่ง portion ของโยเกิร์ต
นี่คือหนึ่งมื้อ
นะและนั่นก็คือหนึ่งคอร์สแรก
หนึ่งคอร์สแรกด้วย
นะแล้วผมก็จะเว้นหนึ่งคอร์สแรกเออแล้วแล้วผมจะเว้นวรรคสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็คือหยุดกิน
โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วก็คอร์สที่สองก็คือเป็นอาหารจานหลัก
อืม
แต่ว่าไอ้จานหลักของผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่จานหลักแล้วแหละเพราะมันก็คืออาหารคือมีอะไรผมก็กินทั้งนั้นน่ะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมังสวิรัติสังเกตได้ว่าคอร์สแรกของผมเนี่ยมังสวิรัติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ อืม
นะไอ้คอร์สที่สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมังสวิรัติแต่ว่าสิ่งที่ผมกินประจำก็คือไข่ต้ม
อืม อ๋อข้อที่สองนี่ตัวอย่างนิดนึงฮะ
เอ่อในนั้น อ่ะอย่างเมื่อวานแล้วกันก็เป็นข้าวกล้องสองช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดกะเพราหมูอ่ะ
ก็ไม่ใช่จานใหญ่อะไร
เออแล้วก็ผักหนึ่งจานผักเอ่อผักไอ้โรเมนเนี่ยก็คือสับเอาเอามาจานหนึ่งเลย
เออ
นะแล้วก็เนื้อปลาที่ว่าเอามาทำเป็นกลิ่นเนื้อปูอะฮะจริงๆก็ทำมาจากเนื้อปลา
อ๋อ เนื้อปูอัดอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคครับแล้วหลังจากนั้นก็คือน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
เมื่อวานกินกาแฟด้วยแต่ว่ากาแฟใส่นมนิดนึง
อืมก็คือหลังมื้อ
นะก็คือถ้าวันไหนผมไม่ได้กินนมร้อนกับไอ้ชามแรกเนี่ยผมก็จะมากินกับกาแฟ
อ๋อครับผม
อ่าแต่ว่าจะใส่แค่นิดเดียว คือกาแฟของผมผมไม่ชอบใส่นมเยอะกาแฟอันนี้ก็น่าสนใจก็คือ
ครับผม ครับผม
ผมจะกินแบบ French press
อ๋อครับ
French press นี่ก็คล้ายๆกับโอยัวของไทยสมัยก่อนเนี่ย
อาจารย์ลอยกินพวกเนื้อแดงเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรหรือเปล่าฮะกินทุกอย่างป่ะฮะก็คือกิน
กินครับ ก็คือคอร์สที่สองเนี่ยกินก็คือคอร์สที่สองนี่ผมไม่ค่อยเลือก
อ่าก็คือจะมีเนื้ออะไรยังไงแล้วก็กินได้
ใช่ครับเนื้อติดมันก็กินครับคืออย่างนี้อยากจะบอกว่าคนเนี่ยไปกลัวมันเกินไปและเข้าใจว่าไขมันที่อยู่ในร่างกายมันเกิดจากไขมันที่กินเข้าไป อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่จะต้อง
อืมครับ
educate สังคมไทยใหม่หมดเลย
ครับ
ไขมันที่อยู่ในร่างกายมันเกิดจากน้ำตาลและแป้ง
เฉพาะแป้งแปรรูป
ใช่ครับ ก็คืออินซูลินมันไปสั่งว่า เอ้ยมันน้ำตาลมันในกระแสเลือดมันเกินนะอินซูลินก็ direct บอกว่า เอ้ย อย่างนั้นต้องเอาไปเก็บเป็นไขมัน แต่ทีนี้เวลากินไขมันเข้าไปอ่ะมันไม่ได้เอาไปเก็บเป็นไขมัน คือถ้ามันไม่ใช้มันก็ขับถ่ายทิ้ง เพราะฉะนั้นคนที่อ้วนเนี่ยมันไม่ได้อ้วนเพราะว่ากินไขมันเยอะ
อืม
มันอ้วนเพราะว่ากินแป้งกินน้ำตาล ถูกไหมครับ
ครับ อ่าฉะนั้นฉะนั้นอาจารย์ลอยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับเนื้อติดมันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เออผมไม่มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเนื้อติดมันเลย ไม่มีเลย ยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือเอาน้ำมันไปทอด
อืม
คือที่ที่เรียกว่า deep fry เนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ย trans fat ตัวนั้นเนี่ยผมมีปัญหาก็คือผมปฏิเสธ คือผมจะไม่กินอะไรที่ที่เป็นของทอดเด็ดขาด
อืม
และไม่แนะนำให้ใครกินของทอดเด็ดขาด
คือ
คือตัวน้ำมันไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาก็คือน้ำมันที่มันไปผ่านความร้อน และไปเจอคาร์โบไฮเดรตด้วย
อืม
คาร์โบไฮเดรตเจอกับน้ำมันในความร้อนที่สูงเนี่ยไอเนี่ยคือปัญหานี่คือยาพิษ เป็นพิษที่ร้ายแรงกว่าน้ำตาลซะอีก
โอ้โห
คือน้ำตาลเป็นยาช้อนเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นยาพิษอยู่แล้ว ไอ้นั่นเป็นพิษแรงกว่าอีก นะแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยอย่าทำเด็ดขาดก็คือเอาแป้งกับน้ำมันเนี่ยเอาไปทอดเนี่ยนะ
เมือง
ห้ามกินเด็ดขาด
โอ้โหเมืองไทยนี่ขึ้นเลยอาจารย์อย่างพวกไก่ทอดอย่างพวกอะไรส่วนมากบางทีเขาก็จะชุบเกล็ดขนมปังหรือว่า มีแป้งมีอะไรเคลือบข้างนอกอะเนาะ
ครับ
อืม
เออไอ้นั่นคือยาพิษจำเอาไว้เลยว่า ต้นทุนของร่างกายมันไม่ใช่ว่าอาหารราคาถูก นะหรือได้กินของฟรี
ครับ
ต้นทุนก็คือสุขภาพที่มันเสีย สมมุติว่าซื้อน้ำอัดลมมาหนึ่งกระป๋อง ต้นทุนมันไม่ใช่ยี่สิบบาทที่เสียไปกับน้ำอัดลม แต่ว่าต้นทุนก็คือร่างกายมันเสื่อม
ที่เราควักกระเป๋า มันมีต้นทุนสุขภาพมาด้วย
ไอ้นั่นน่ะมูลค่ามันมากกว่ายี่สิบบาท
ใช่ใช่ฮะก็คือสรุปก็คืออาจารย์ลอยเนี่ยก็คือเรื่องแฟตเรื่องไขมันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คุมอะไรเป็นพิเศษอย่างหนึ่งที่คุมก็คือเอ่ออาหารทอด
ใช่ครับ อันนั้นคืออันดับหนึ่งเลยที่ไม่ให้เข้าร่างกาย
อืมครับครับ
เอ่อของทอดทั้งหลาย อันดับสองที่ไม่อยากให้เข้าร่างกายหรือจำกัดไม่ให้มันเข้าเยอะก็คือพวกแป้งและน้ำตาล
ครับผมอ่านะครับอ่ะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอาจารย์ของการพูดคุยกันครั้งนี้อยากให้อาจารย์ลอยเนี่ย ฝากอะไรส่งท้ายนะครับกับในแวดวงของคนที่สนใจหรือว่าคนที่ทำ ไอ เอฟ ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่อาจารย์ลอยเลยครับส่งท้ายฝากอะไรส่งท้ายพวกเราหน่อยครับ
คือทำ ไอ เอฟ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำเลยนะสำหรับคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยควรจะทำนะมันได้ประโยชน์ไม่ไม่ใช่ว่าแค่ประหยัดอย่างเดียวมันได้ประโยชน์ต่อสุขภาพ คุณคิดดูแล้วกันบางคนเนี่ยเก็บเงินได้สิบล้านนะ พอมาเป็นมะเร็งทีเดียวเนี่ยเงินหายไปแปดล้านเลยนะบางคนจะต้องขายบ้าน ไอ้การทำ ไอ เอฟ มันยิ่งกว่าการทำประกันสุขภาพ คุณจะประกันสุขภาพกี่ล้านก็แล้วแต่ ไอ้พวกนี้ไม่มีความหมายเท่ากับ ไอ เอฟ ไอ เอฟ เป็นแค่ step แรกเท่านั้นเอง ที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในชีวิตมันไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วจะมั่นคงมันต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย นะด้านที่สอง
ครับ
ไอ เอฟ เนี่ยสามารถนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า autophagy นะทำให้ชีวิตยืนยาว โดยการอด prolong fasting แต่ว่าถ้าไปไม่ถึง prolong fasting ก็ไม่เป็นไร นะผมเชื่อว่า ไอ เอฟ มันก็ช่วยได้แล้ว แล้วก็ถ้าไปไม่ถึงเนี่ยก็ต้องลดคาร์โบไฮเดรตลดไอ้น้ำตาลให้มากที่สุด
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ลอยมากเลยนะครับที่เป็นเกียรตินะครับมาเป็นแขกรับเชิญท่านแรกของรายการเรานะครับแล้วก็ได้ข้อมูลความรู้มากมายเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ลอยก็ค่อนข้างยุ่งนะครับจากที่แนะนำผมได้แนะนำไปนะครับในช่วงแรกนะครับว่าโอ้โหอาจารย์ลอยนี่หลายด้านมากเลยแล้วก็หน้าที่การงานก็ทำอยู่หลายอย่างนะครับแล้วก็อยากให้ พวกเราทำดูแลสุขภาพเราด้วยความมั่นใจนะครับเพราะว่า ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับคือไม่ว่าท่านจะเลือกทำ ไอ เอฟ หรือไม่ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับเราทั้งสองคนก็ไม่ได้เป็นหมอหรือว่าไม่ได้จบทางด้านสายสาธารณสุขมานะครับแต่ว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับว่าการดูแลสุขภาพหรือการหาความรู้พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องมาเรียนมาทางด้านนี้เราไม่จำเป็นต้องเรียนสายศิลป์ไม่จำเป็นต้องเรียนจบสูงด้วยนะครับอย่างเดียวที่เราควรจะต้องมีก็คือความรักแล้วก็ความเอาใจใส่นะครับในการดูแลสุขภาพของเราแล้วก็เห็นความสำคัญนะครับของการดูแลสุขภาพของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ลอยมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะ ครับนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ตอนที่สองและถ้าเกิดคุณอยากทำบุญเนี่ยไม่ต้องเอาเงินมาให้ผม ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคน ที่มีสุขภาพเสื่อมโทรมหรืออยากจะให้เขามีชีวิตที่ยืนยาว แชร์ในกลุ่มไลน์กลุ่มเพื่อนที่คุณรักญาติสนิทที่คุณห่วงใยเขา และอย่าลืมว่ามีคลิปก่อนหน้านี้ในชุดสุขภาพ สี่คลิปและจะมีคลิปต่อออกมาเรื่อยๆเพราะว่าคนไทยสนใจมากเหลือเกิน เป็นโรคกันเยอะเหลือเกิน และผมจะพูดถึง ทำอย่างไรให้มีชีวิตที่ยืนยาว มันจริงหรือเปล่า ที่คนหน้าตาอ่อนนั้น ภายในอายุร่างกายของเขานั้นก็ดูอ่อนเยาว์ด้วย และพบว่ามันเป็นเรื่องจริง คนที่ดูแก่ภายนอกมันมีแนวโน้มที่จะแก่ภายใน คนที่ดูอ่อนวัยอ่อนเยาว์ภายนอก ก็มีแนวโน้มที่ดูอ่อนเยาว์ภายในด้วยเช่นกัน เอาละครับ คลิปนี้จบเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ